สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนาย Warinthonr แบบกระโทกนะครับผม วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ตัดสิน ดาวรุ่งของโคราชณเวลานี้นะครับผม ไป
แล้วครับตรงนี้ต้องเอาคืนแล้วไปล้วงแล้วตัดจากด้านหลังโอ้โหผู้ตัดสินต้องแจกเลยครับสไลด์ตรงนี้ไม่มีบอลครับ รับไปครับใบเหลืองครับ2ใบแล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ เปาเติ้ลนะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายรัฐภูมิ ศรีสันเทียครับปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับคณะครุศาสตร์สาขาพละศึกษาปัจจุบัน ผมสังกัดผู้ตัดสินอยู่กรมพละศึกษาครับ
ครับผม ขอประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับผู้ตัดสินหน่อยครับว่าทำไมถึงเริ่ม อยากเป็นผู้ตัดสินครับผม
ก็เริ่มเป็นผู้ตัดสินจริงๆเริ่มตอน อายุ17ปีนะครับตอนอยู่ชั้นม.6 นะครับก็ตอนนั้นก็เป็นนักกีฬาด้วยนะครับซึ่งหาผลงานที่จะเข้าไปเรียนต่อในระดับมหาลัยนะครับ ประกอบกับ มีรุ่นพี่นะครับที่เป็นสมาคมรุ่นที่27จัดอบรมที่โรงเรียนนะครับก็เลยเกิดความชอบความสนใจครับ
เตะเข้าตรงนี้โอ้โหบล็อกไว้แล้วครับไม่ให้ถึงบอลครับ โอ้กลายไปโดนเท้าของทางด้านผู้เล่น นครสวรรค์ไปแล้วเหลือง2เป็นแดงนะครับ
วิธีการรับมือจากความกดดัน เรื่องการตัดสินของเราเรามีวิธีการรับมือจากเรื่องนี้ยังไงครับเพราะว่าด้วยอายุของเราเรายังมีอายุยัง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการตัดสินครับเรามีวิธีการรับมือยังไงครับผม
ครับส่วนตัวก็จริงๆมันขึ้นอยู่ที่การเตรียมตัวของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับก่อนที่จะเริ่มแมตช์การแข่งขันเนี่ยนะครับสัก1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือต้อง
กับเรื่องนี้
เราต้องเตรียมสมาธิก่อนนะครับก่อนที่จะลงไปทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัดสินต่างๆเราต้องเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับเมื่อก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันหรือก่อนที่เราจะเดินลงจากสนามเนี่ย
ครับผม
นะครับนะเราต้อง เตรียมร่างกายต่างๆนะครับเตรียมสมาธิลงไปในสนามเพื่อที่จะทำแมตช์การแข่งขันนั้น
ครับ
ให้จบภายใน90นาทีให้สมบูรณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพราะแรงกดดันเนี่ยแน่นอนว่า ทีมหนึ่งได้ผลประโยชน์นะครับอีกทีมหนึ่งก็ต้องเสียผลประโยชน์อยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติของกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะ
ใช่
เป่าแล้วให้ทั้งสองทีมได้ผลประโยชน์
ตัดสินแมตช์ไหนครับที่ว่าตัวเองคิดว่า ชื่นชอบและน่าจดจำทุกวันนี้ครับ
ครับส่วนตัวผมณเวลานี้นะครับจะเป็นแมตช์ ฟุตบอลประเภทกรุ่นอายุไม่เกิน18ปี
ครับผม
นะครับ ปีล่าสุดที่ผ่านมาครับ
ครับ
ระหว่างคู่ พันท้ายนรสิงห์นะครับพบกับ
ครับ
โรงเรียนปทุมคงคาครับซึ่งเป็นแมตช์ที่ผม
อ๋อครับ
ได้เป่าบอล18ปีกแมตช์แรกด้วยวัยอายุ19ปี
19 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับณเวลานั้น
ครับผม
ครับ ซึ่งในสนามเนี่ยต้องบอกว่า18ปีกเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นบอลที่นักเรียนทุกคนใฝ่ฝันอยากจะขึ้นไปเล่น นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับเปาเติ้ลครับขอ คำแนะนำ ให้น้องๆที่สนใจในเรื่องการตัดสินที่อยากก้าวขึ้นมาเป็นผู้ตัดสิน
สำหรับ น้องๆมือใหม่นะครับที่อยากจะ ก้าวมาเป็นผู้ตัดสิน นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทั้ง ไม่ว่าจะเป็นสมาคมนะครับหรือกรมพละศึกษานะครับ
ครับ
ต่างมีการจัดอบรมอยู่บ่อยๆ
ครับผม
นะครับและเปิดรับผู้ตัดสินใหม่ นะครับซึ่งสามารถติดตามได้ นะครับไม่ว่าจากเพจ Facebook หรือ Google นะครับ
ครับผม
แต่ทั้งนี้เนี่ยต้องอยู่ที่ ตัวน้องเองเนี่ยจะต้อง เกิดความชอบก่อนนะครับเกิดความสนใจเกิดความท้าทายใหม่ๆครับแล้วก็มีใจรักในการเป็นผู้ตัดสินครับ
ครับผม ครับ นี่คือคำแนะนำจากเปาเติ้ลรัฐภูมิ ศรีสันเทียนะครับ ผู้ตัดสินดาวรุ่งใหม่ไฟแรงโคราชเราณเวลานี้นะครับผม ยังไม่รวมอีกท่านหนึ่งนะครับแต่วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มานะครับ เปาก้าอาชีวิตฉิมจานนะครับหรือเปาน้องต้นกล้านั่นเองครับครับผม ขอบคุณครับ